ไม่มีเหลี่ยมไม่งัดโชว์ฟอร์ม
การงัดมา มาเพ่เพชร
เอาช่วยกัน
เร็ว
ระวังมือผมนะอาจารย์หนึ่งสองสาม
สามสอง เอา
อีกที
หนึ่งสอง
เอา
อีกที
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เอา
อีกทีหนึ่ง
เอา
ทำไมเละจุ่มเลย
ขอบคุณพระเจ้า
ไม่ใช่พอแล้ว
ไหวเปล่า
แล้วมันง้างอะไรง่ามผมเนี่ย
เอา
ออกมา
ไอ้นี่ไหวไง
อีกทีหนึ่งก็พอละ
อ่ะ
มาลงมา เอาเลยอ่ะ
มามาลงมา
ลงลิงมา
ไปอยู่ข้างนู้นไปอยู่ติดรอยคนนึง เข้าอยู่หลังพี่คนนึงเอ้ยไม่ต้องอ่ะ มาอยู่ริมนี้คนนึงลงมาลงมาคนนึงเอาเลยเอาเลยดังดิ
อยู่นี่คนหนึ่งเหรอ
เอาแล้วผมต้องเชียร์อย่างเดียวเหรอ
เอานับสามนะหนึ่ง
เอ้า หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สอง หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ไปเลย
หนึ่งสอง
อย่าดัง
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
อย่าปล่อยอย่าปล่อย หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามจับ โตที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอยู่ดีๆก่อน
ใจเย็นใจเย็น ไอ้อย่าอยู่ข้างหน้าอย่าอยู่ข้างหน้ามาอยู่ฝั่งนี้
อย่าอยู่ข้างหน้าหนึ่งสองไป
หนึ่งสองสาม
อย่าปล่อยนะ
อีกทีหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
พอพอพอเบาเบาเบาเดี๋ยวมัน